ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้แอดจะมาสรุปตัวเลขแนวทางฮานอย สำหรับมื้อวันที่ 13 มกราคม 2565 ให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนได้รับทราบนำกันเนาะค่ะเนาะ ซึ่งตอนนี้นะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางกะมา แล้ว1 2 3 4 5 6สำนักค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นส่งมาให้แอดแล้ว6สำนักเนาะ สำนักของอาจารย์สมยศยังบ่มา สำนักของหนุ่มโชคก็ยังบ่มาค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดโทรหาเพิ่นเพิ่นติดธุระเนาะค่ะเนาะแต่เดี๋ยวจะ ส่งให้ท่านผู้ชมในช่องในกลุ่มไลน์ตอนบ่ายๆที่เพิ่นส่งมาน่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือ ถ้าสมมุติว่ากรณีว่าผู้ใดเข้าอยู่ในกลุ่มก็ดีจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะบางที่เซียนเพิ่นบ่ว่างพอเพิ่นว่างก็สิประมาณบ่ายแก่ๆแล้วแอดก็จะลงในกลุ่มไลน์เนาะค่ะเนาะถ้าสมมุติว่าผู้ใดที่ มีความพร้อมในการที่สิเข้ากลุ่มก็ทักแอดมาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ข้อดีของมันก็คือจังซี่ล่ะเพื่อว่า เพื่อตกเพื่อเหนือตกใต้เนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปเมืองน้ำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางแต่ละสำนัก ที่ให้มามื้อนี้สิมีสำนักใดแน่นะคะเนาะที่แน่ๆตอนนี้เพิ่นส่งมาแล้ว6สำนักเดี๋ยวไปเมืองน้ำกันกับท่านผู้ชมค่ะ ดูด้วยกันเลยนะคะ สำนักแรกค่ะท่านผู้ชมค่ะสำนักแรกนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักแรกคือสำนักของ อาจารย์ตองหกเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ตองหก อาจารย์ตองหกเพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมา ก็มี ใส่ได้ทั้ง3หน่วยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ใส่ได้ทั้ง3หน่วยนะคะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นก็คือ1 2 3ตัวรูดตัววิ่งคือ3เลขจับคู่ของเพิ่นบอกว่าชุดตรงๆเลยแต่สิมี1 5 1 6 1 9 2 5 2 6 2 9 3 5 3 6 3 9 1 2 1 3 2 3เลข3ตัว6 2 3 3 2 9 1 2 3แล้วก็316เนาะค่ะเนาะอันนี้คือสำนักของ อาจารย์ตองหกนะคะท่านผู้ชมค่ะสำนักของอาจารย์ตองหก ต่อไปสำนักต่อไป เป็นสำนักของลุงหมานค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นสำนักของลุงหมานเนาะ สำนักต่อไปเป็นสำนักของลุงหมาน นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักของลุงหมานลุงหมานบอกว่า ตัวเลขแนวทางของลุงหมานมือนี้ วิ่งลูดที่9กับ8นะคะท่านผู้ชมค่ะ9กับ8ว่าลุงหมานกับเข่า นะคะ เมื่อวานนี้เดี๋ยวมึงเมื่อวานนี้เมื่อวานลุงหมานเข่า 74 กับ 73 นะคะ เข้าตรงๆ เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าตรงๆ นะคะ เข้าตรงๆ นะคะท่านผู้ชม เอามาเบิ่งนำกันมื้อนี้ว่าลุงหมานสิให้ตัวนี้แล้วสิแม่นออกตามตัวนี้บ่เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นคือ 9 กับ 8 จับคู่เพิ่นให้ 96 86 95 85 94 84 ให้ตรงๆ มาเลยนะคะท่านผู้ชม กับเผื่อไว้กลับนำพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ตัวเลขสามตัวมี 659 658 549 548 เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงหมานนะคะ ต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม แอดขอปรับหน้ากล้องนิดนึงค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอามือไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม พ่อพรหมให้ตัวเลขแนวทางเลขหลักแล้วก็ตัวประกบพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขหลักแล้วก็ตัวประกบพร้อมเนาะค่ะเนาะ เลขหลักของพ่อพรหมคือ 5 6 7 8 9 เลขตัวประกบ 0 1 2 3 4 เลขจับคู่มี 50 60 70 51 61 71 52 62 72 82 92 53 63 73 83 93 54 64 74 เนาะค่ะเนาะ ส่วนข้างล่างเป็นเบอร์ เป็นหมายเลขบัญชีของพ่อพรหมนะคะ ธนาคาร ธ.ก.ส. 015222431 722 นะคะ พ่อพรหม นายพรหมมา เพชรภักดีนะคะ ผู้ใดที่ประสงค์สิแบ่งปันน้ำใจบูชาครูเนาะค่ะเนาะ ก็ทำบุญกันได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะเพิ่นบ่ได้เรียกร้อง แต่ว่าเพื่อเป็นการต่อบุญให้ไทเฮาเนาะค่ะเนาะ คือจั่งอันพี่แป้วนะคะ พี่แป้วเพิ่นกะเมื่อวานเพิ่นหมาน เพิ่น ตัวเลขแนวทางของเพิ่นกะเป็นโชคเป็นลาภของเพิ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นบูชาครูก่อนที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเพิ่นก็ได้พอสมควรเนาะค่ะเนาะ ถือว่าประสบความสำเร็จในการแนวทางตัวเลข ความน่าจะเป็นของตัวเลขเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางที่พ่อพรหมให้มามื้อนี้ เพิ่นเน้นนะคะ คำว่าเน้นนี่คือพ่อจะเน้นพิเศษกับปกติ แต่ว่าท่านผู้ชมก็เผื่อเอาไว้เนาะค่ะเนาะ แอดเข้าใจว่าน่าจะเป็นพิเศษ ปกติ VIP นะคะ นี่คือตัวเลขที่เข้าเมื่อวานนี้นะคะ ตามที่จริงแล้วเทิงเน้นเทิงบ่เน้นเข้าเมื่อวานนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งจักหน่อยหนึ่งนี่ค่ะ เข้าซะเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าหลายนะคะเมื่อวานนี้ ปกติตรงๆ พิเศษก็ตรงๆ VIP ตรงๆ ตรงเบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิเศษ ปกติ VIP นะคะ เข้าตรงๆหมดนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมกะช่วงมันเข้าก็คือมันเข้าดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็อย่าชะล่าใจนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปสำนักต่อไป สำนักต่อไปเป็นของลุงทรงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นของลุงทรง เอาลุงทรง วันที่ 13 นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของลุงทรงเนาะค่ะเนาะ ลุงทรงให้ตัวเลขแนวทางมา ลุงทรงบอกว่าเด่น 7 6 0 บนล่างนะคะ เพิ่นบอกว่าตัวเลขแนวทางนี่ใส่ได้ทั้งฮานอยและลาวนะคะท่านผู้ชมค่ะ เลขเด่นของเพิ่นมี 6006 6996 5005 เลข 3 ตัวคือ 360 760 860 669 ตัวรองคือ 6886 0440 เลข 3 ตัว 786 740 อันนี้คือตัวรองเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอนำไปพิจารณาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นำไปพิจารณาเลยนะคะ ลำดับต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของ FC ลูกพ่อแหล่เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็เข้า เมื่อวานเข้าตัวใด เข้า VIP ตรงๆ เมื่อวานเข้า VIP ตรงๆนะคะ อันนี้นี่ค่ะ FC ลูกพ่อแหล่เข้า VIP ตรงๆ ทั้งสองนะคะ ทั้งบนทั้งล่าง เอามื้อนี้สิเข้าตัวใดเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นมีเด่น 3 0 7 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมพิจารณาเลย ตัวเลขแนวทางก็ตามนี้นะคะ เพิ่นบ่ได้ว่าเน้นตัวใด ท่านผู้ชมก็พิจารณาเอา หลัก 3 มี 35 37 39 38 หลัก 0 มี 07 หลัก 5 มี 58 59 หลัก 3 มีเพิ่ม 31 อีก หลัก 7 มี 78 79 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเอาเลย ส่วนของเซียน 179 นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เซียน 179 เมื่อวานนี้เข้าเฉพาะกิจ เข้าปกตินะคะ อันนี้คือผลงานเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ เขาเฉพาะกิจเขาปกติเขาพิเศษ นี่ค่ะเฉพาะกิจ81พิเศษ41ปกติ49นะคะท่านผู้ชมค่ะเอาสำหรับมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์เซียน179เพิ่นให้บนล่างมาวิ่งที่0 508ขออภัยค่ะ508ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้มี59 56 54 53 52 08 07 06 05 04 81 82 83 84 86นะคะนี่คือตัวเลขแนวทางของ เซียน179เพิ่นบอกว่าตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับนะคะ ก็ตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะทั้งหมด6สำนักเนาะค่ะเนาะ1 2 3 4 5 6 6สำนักค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นตัวเลขแนวทางฮานอยที่นำให้ท่านผู้ชม FC ได้นำไปพิจารณาเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะท่านที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้ก็คอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อให้พี่น้องปองป่ายเฮาหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะได้เข้ามาเสี่ยงโชคได้เข้ามา มีโชคมีชัยนำกันนะคะหมู่บ้านนี้หลายท่านหลายคนโชคดีไปเพราะว่า ตัวเลขแนวทางทุกอาจารย์ที่เข้าเบิดแต่ว่าเข้าหลายที่สุดคือของพ่อพรมพ่อพรมนี่เข้าบนล่างบนล่างพิเศษปกติ VIP เลย ไปตามพ่อพรมหมู่บ้านนี้ก็ มีทุนพอสมควรนะคะท่านผู้ชมค่ะโชคหมานไปตามๆกันเนาะค่ะเนาะถือว่าความน่าจะเป็นของตัวเลขของพ่อพรมหมู่บ้านนี้ประสบความสำเร็จค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาไปต่อเฮา ท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนพ่อแม่พี่น้องในช่องนะคะ ที่เขามาสนับสนุนแอดที่เขามาดูแลตลอดนะคะขอกราบขอบพระคุณพี่แป้วนะคะพี่แป้วที่ มีโชคมีชัยแล้วก็ดูแล น้องนงเจนางนำโชคนะคะแล้วก็ดูแลบูชาคุณครูบาอาจารย์นะคะท่านผู้ชมคะแอดก็ขอกราบขอบพระคุณพี่แป้วหลายๆนะคะที่ มีจิตใจที่เอื้ออาทรซึ่งกันและกันดูแลคนในช่องดูแลแอดดูแล FC ดูแล ครูบาอาจารย์ที่ให้ตัวเลขเนาะค่ะเนาะขอกราบขอบพระคุณพี่แป๋วหลายๆนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นคลิปสรุป ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ